โอ้โห กระพริบเป็นไฟดิสโก้เทคเลย ใครเคยเลี้ยวด้วยความเร็ว ศูนย์จุดหนึ่ง วิมั่ง ถ้าทำได้นี่ถ้าจะเลี้ยวไปทันนะ
だからね好きになればなれば戻れないならばならば戻らない回り離れ回り下がれ夢を描いてくるりんくるりんくるりんぱくるりんくるりんくるりんぱどうもよさみよ恋せよみんな。
เอิ่มจะจะไปไหนอะไม่บอก เอา อยากรู้อะไม่บอกนะเล่นตัวซะด้วย ไม่บอกแน่เบื่อไม่บอก จะรู้ไปทำไมหรอก จะได้ทำใจรออย่างน้อยก็ขอผ้าข้างในได้ไหมอะไม่ให้ โอ้โหไอ้หนุ่มเอ้ยลักษณะนี้เขาเรียกแต่งกระจกหลังหรือกำลังเปิดแผงลอย เห็นอย่างเงี้ยก็โดนตำรวจสอยมาแล้ว เห็นปุ๊บเรียกปั๊บเออเรียกไปปรับใช่ไหมสไตล์นี้ก็น่าจะโดนอยู่หรอกใครบอกเรียกให้จอดจะซื้อ ถือว่าจะไปเป็นของฝากลูกที่บ้านอ่ะเอาผิดคาดตำรวจมีความรักครอบครัว อืมคือว่ากางเกงมันเป็นทรงนั้นหรือคนใส่ขาสั้นเกินไป สไตล์นี้ป่าจะข้ามบันไดไม่เป็นห่วงเป็นห่วง นี่ครับจานผมไม่ได้ทำการลอกเพื่อนนะครับ แต่จับของมันมาตัดแปะ แล้วก็ไม่ได้มีการเขียนลอกสักคำแบบนี้มันไม่ถือว่าลอกนะครับ เออหล่อสุดในซอย เดินตัวลอยไม่ต้องกลัวเหยียบตะปู เพราะตะปูแทงกูไม่ถึงแน่นอนรองเท้าอย่างกับไททันเมื่อคนเจนใหม่ไฟแรงทำงานเสนอลูกค้า นี่ครับ ดูซะก่อนนะครับท่านประธาน present แบบคนยุคใหม่ แค่ intro ขึ้นมานี่ก็บาดตาบาดใจแล้วใช่ไหมครับ บาดใจไม่รู้แต่กูบาดตาเหลือเกิน เดิมกูก็ใส่แว่นกรองแสงอยู่แล้วอุ้ย ตัวกูนะวิ่งขึ้นทัน แต่ผมกูนั้นไม่รอด ก่อนจะถึงสถานีต่อไปอีกสิบห้านาที กูนี่ยืนหัวโยกเลยค่ะ และนี่ก็คือตำนานไมค์จกตาหน้าเวที
สวัสดีค่ะ
โอ้โห
หมายเลขสิบ พัฒนาพัฒนันทเนศสิริทัศน์
พอดีเหลือเกิน
ตั้งแต่เด็กจนโตนะคะ พัดจะได้ยินคำนิยามจากผู้ใหญ่ว่า
จ้า
นางงามจะต้องมีส่วนสูงที่สูงมากๆและต้องมีรูปร่างที่ดีค่ะ
จ้า เต็มเบ้า
แต่วันนี้ค่ะ เวทีนี้
อือฮึ
Miss Northeast Thailand ได้เปิดโอกาสให้กับผู้หญิงทุกคนค่ะ
จ้า
รวมไปถึงตัวพัดด้วยนะคะ
เป๊ะ
ที่เป็นผู้หญิงที่มีส่วนสูงเพียงแค่ หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร
โอ้ยน่ารัก
ได้มีโอกาสมายืนอยู่บนเวทีประกวดนางงามค่ะ
น้องทำสำเร็จละ
พัดอยากจะให้ผู้หญิงทุกคนนะคะ
จ้า
มีความมั่นใจในตัวเอง
เยี่ยมจ้ะ
เพราะว่าผู้หญิงทุกคนมีคุณค่าในตัวเองค่ะ
เห็นด้วยจ้ะ
พัดอยากจะบอกว่า being different is make you unique.
อือหือภาษาต่างประชาติยังเป๊ะ
So today I'm proud I'm proud to be different
ถือว่าวันนี้น้องทำสำเร็จแล้ว เพราะ
and I'm proud to be me.
ตำแหน่งจะอยู่ ไม่นานแต่ตำนานจะอยู่ ตลอดไปจ้ะ
Thank you.
ไหนดูล่ะ <laughs> ฮาดีว่ะแต่มันใช่เวลาไหม พาหมอขำก่อนถอนฟันเดี๋ยวมันก็ได้ถอนผิดร่วงหมดปากหรอก หมดปัญหา iPhone แบตหมด พกตัวนี้อยู่ได้ถึง สามสี่ วัน แต่ต้องทำใจตอนชาร์จหน่อยนะ แหมผู้หญิงจัดกระเป๋า มันแมนอย่างเรานี่สิครับยัดกระสอบปุ๋ยลุยไปเลยไม่ต้องพับอยากได้ตัวไหนค่อยควักหาเอาเพราะเรามันแมนชิวๆเฮ้อนี่ก็อีกหนึ่งตำนานไม่รู้ว่าจะได้บาปหรือได้บุญ
โอเคค่ะ
สาธุจ้า
สาธุค่ะ
อนุโมทนาหลวงเพื่อน
อืม
ขอพรหน่อยนะ
โยม
สาธุ
จะให้พร
เตรียมรับอย่างดี ขอพรด้วยจ้า
ภวะ อภิวาทนสีลิสสะ ผิด
อ้าว <laughs> ผิดสัก
เอ้ยไอ้แล้วเกิดคนไหน
เว้ย น่ารักก็ซื้อที่ไหน บอสเขาสั่งมาแล้วให้เติมเก้าสิบห้าเต็มถังนี่แหละความลับความอร่อยผมกัปตันช่วงนี้น้ำมันแพงเติมแก๊สแทนได้ไหมเนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยสีดคัน
เอา
โอ้ยเอาอย่าใกล้ชิด
ดูมันทำ
ขอยืมถือหน่อยขอยืมถือหน่อยมันคันมันทนไม่ไหวมันคันเหลือเกิน
โอ้โหย เห็นกูเป็นไม้เกาหลังซะละ
โอ้ยมัน
อืมโตกะปิไฟเตาแก๊สเนี่ยมันขึ้นตรงหัวหมุนด้วยเหรอวะ น่าจะตกกะปิแล้วนะไม่ไหม้หรอก
หิว
หิวคอพอดีคอแห้งแล้วเกินมับคอให้ได้แล้ว
เออ
เออเออมึงมึงเป็นใครและมึงมาไงเอ๊ะยังไงเออเพื่อพี่รู้จักมาหรือไงมันถึงมาคว้าไปแบบไม่มีใยดีมีแต่คนอึ้งกรรมการก็อึ้งซึ่งไม่มีใครรู้จักมันเลยสักคนเดียว <laughs> มาไง หมดปัญหาเวลาออกทริปแล้วไม่เจอปั๊มนี่นวัตกรรมใหม่ เดี๋ยวเอาไปหุ้มบ่อแล้วแต่งล้อแม็กสีทองสักหน่อยสวยเลย สภาพผัวกู มึงดูมันเอาสายชาร์จมาเสียบตูดบุหรี่ ตื่นมานี่คงจะเต็มซองให้มึงหรอกนี่ แล้วดู ติ๊กต็อก มึงไถดูอะไรสงสัยอยากหลับแบบไม่ตื่นกลับมาอีกเลยนะมึงหนักแล้ว ไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้มีวันที่ได้เดินห้างแล้วกางร่มนี่ฝนมันตกหรือห้องน้ำมันรั่ววะ ไรเดอร์มาส่งกับข้าวครับจะฮะนั่นมัน ชัดเลยกับข้าวคนละค่ายเดี๋ยวเอาไปกินเองก็แล้วกัน มันต้องทำการตัดขาคู่ต่อสู้สักหน่อย <laughs> หวานเจี๊ยบ จะเข้าป่าอย่างเดียวเลยกูดูเย้ยเกียร์ถอยเอาเข้าไปเกียร์ถอยอยู่ไหนละเกียร์ถอยเย้ยใส่เกียร์มันไม่ใช่รถเก๋งนะใส่เกียร์ถอยแล้วทำไมมันไม่ถอยให้วะ บิดกำลังช่วยบิดกำลังจะไปหน้าใช่จิตใจเจ๊นี่มุ่งเข้าป่าอย่างเดียวนะไม่เลี้ยวเลย นี่แหละรองเท้าสไตล์ใหม่ใส่ก็เหมือนไม่ได้ใส่ให้ความรู้สึกบางเบาเอาซะเลดี้กาก้าตามเทรนไม่ทันเลย ในขณะที่ทุกคนนั้นกำลังตั้งใจติวเรียนออนไลน์มันก็จะมีอยู่คนหนึ่งอะนะ มันก็จะมีอยู่คนหนึ่งอะนะ น่าจะ นาจา นี่นาจาหรือนาจัว ตกปีมึงไม่ยืนโยกหัวนี่ก็น่าจัวแล้วนะ โอ้ยวันนี้ก็มีหมามานอนกองอยู่หน้าบ้านเนี่ยเฮ้ยเอาเพื่อนกูโอ้โหดูทรงแล้วไปเป็นที่ปรึกษาด้านความรักมาอีกแล้วสิมึง นี่เลยจัดไป ใครที่เลือกไม่ได้ว่าจะใส่กระโปรงหรือกางเกงยีนพี่จีนแกจัดให้แล้วแบบ two in one ใส่แล้วมันเด่นแน่นอนแต่ผมอยากลองเสื้อขาสั้นกับกางเกงแขนยาวอ่ะมีใครเขาจะเอามาขายมั้งไหม ผมแนะนำว่าคุณครูยุคใหม่ควรจะมีป้ายแบบนี้พกติดตัวไว้มั่งนะ ตรวจการบ้านนักเรียนเยอะมาก เยอะจริงชวบงดฟ้องสองนาทีโปรดอ่านป้ายด้วยจ้า ชวบแฮบโอ้ยเข้าตรวจร้านนี้ทีไรเหมือนจะได้เข้าโรงพยาบาลตลอดมึงก็ทำทางรอดให้มันใหญ่กว่านี้ไม่ได้ไงไปหมดแล้วหลังเหลืองบางองค์บางเอวกูอุ้ย ใครบอกงานสบายมีอยู่จริงไม่จริง เห็นผมนั่งนิ่งนะผมใช้กระแสจิตตรวจตลอด และนี่ก็คืออีกหนึ่งตำนานครูให้เขียนสมการยังไงให้ปัง
ไม่รู้จะเขียนสมการยังไงเลยอะ
นั่นสิ
ไปเขียนคิ้วก่อนแม่มึงอะ
เอ้า
สมการค่อยมาเขียนวันหลัง ไปเขียนคิ้ว
สงสาร ประคองอาหารดีๆใส่เก้าแหบ อ้าวเฮ้ยมึงใส่จังหวะโบบาให้กูด้วย มึงก็มัวแต่หาไม่เกรงใจลูกค้าเลยมึงโอ้ยเป็นไงบ้างครับโอ้ยยังไม่ตายแต่อายค่ะ นี่แหละพี่ไรเดอร์ที่ดีส่งด่วนจียิ่งกว่าไปรษณีย์ไทยส่งให้ทุกที่ไม่ว่าจะอยู่ในห้างก็ตามมันก็ไม่ควรไหม <laughs> สายด่วนจากภรรยามีกลับบ้านภายในห้านาทีมีตายก็เก็บสายชาร์จก่อนไหมมึง โอ้โหมึงนี่มันออเดอร์ของลูกค้าหรือว่ามึงเป็นรถพุ่มพวงขายกับข้าว เอาซะไม่เหลือป้ายทะเบียนให้ตำรวจโจทย์เลยนั่นแหละคือเป้าหมายหลักเลยล่ะไม่อยากจะบอกอีดอกรถกูซิวเขามา อุปกรณ์พร้อมแล้วรีบไปก่อนแล้วเอาจะจะจะไปไหนอะน่ะเออไปไหนเช้าแล้วรีบไปเข้างานไถนาขยันซะด้วย เอาหากใครที่ชอบคลิปฮาๆอย่างนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ดันทำคลิปต่อไปด้วยนะฮะ และถ้าเกิดว่าเวลายังเหลือก็สามารถไปรับชมคลิปอื่นๆของดันได้สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนไปเลยจ้าโชว์กระโปรงต่อ